มีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ สนใจในเรื่องของการปลูกไผ่นะคะ เพียงแต่วันนี้ยังกล้าๆกลัวๆกลัวว่าปลูกแล้วจะมีตลาดไหมนะคะคำถามแรกเลยที่คนส่วนใหญ่ถามคือมีตลาดไหมนะคะ จริงๆแล้วถ้าเรามาศึกษาเรื่องของตลาดไม้ไผ่เนี่ยจะเห็นเลยนะคะว่าตลาดนี่กว้างมากค่ะ มีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ วันนี้เนี่ยหนิงก็จะมาเปิดช่องทางของการสร้างรายได้จากไผ่นะคะ ว่ามีกี่ช่องทางนะคะ อันดับแรกเลยช่องทางที่หนึ่งนะคะก็คือรายได้จากการขายลำนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าลำไม้ไผ่เนี่ยทำได้ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยนะคะ ไม้จิ้มฟันตะเกียบเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ เครื่องเรือนนะคะ แม้กระทั่งการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนนะคะ คือไม้ไผ่เนี่ยทำได้สารพัดอย่างมากๆเลยนะคะ ช่องทางที่สองของการสร้างรายได้นะคะ ก็คือจากการขายหน่อนะคะ หน่อไม้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอาหารพื้นบ้านที่คู่กับมนุษย์มานานมากๆนะคะ คือใครไม่รู้จักหน่อไม้บ้าง ทุกคนแทบจะเคยกินหน่อไม้นะคะ เราก็สามารถที่จะขายได้ทั้งหน่อสดหรือว่านำมาแปรรูปก็ได้นะคะนะคะ รายได้จากการขยายกิ่งพันธุ์ค่ะ ก็ยังมีเกษตรกรจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่ต้องการขยายพื้นที่ในการปลูกไผ่นะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะทำรายได้จากตรงนี้ได้นะคะ และสุดท้ายค่ะ รายได้จากการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไผ่นะคะ คือไผ่เนี่ยสามารถทำประโยชน์ได้เยอะมากๆนะคะ ทุกส่วนของไผ่เนี่ยทำประโยชน์ได้หมดเลยนะคะ ในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์เนี่ยอย่างตัวอย่างเนี่ยนะคะหนิงแปรรูปมาแล้วสี่ตัวนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ อันนี้จะเป็นชาใบไผ่นะคะ ก็นำยอดไผ่เนี่ยแหละค่ะมาสร้างมูลค่าได้นะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นสบู่เหลวถ่านไม้ไผ่นะคะ แล้วนี่ก็เป็น เดี๋ยวกลับด้านก่อน สบู่ก้อนถ่านไม้ไผ่นะคะ แล้วก็ยังมีแชมพูถ่านไม้ไผ่นะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพแล้วเราก็สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะในเรื่องของการแปรรูปนะคะหนิงก็มีอีบุ๊กนะคะหยิบเล่มนี้ถ้าอยากมีรายได้จากไผ่นะคะ ซึ่งหนิงก็เปิดสูตรในเรื่องของการแปรรูปแบบว่าไม่มีกั๊กเลยนะคะ สามารถที่จะนำไปทำตามได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นประโยชน์จากไม้ไผ่หรือยังคะ คราวนี้สนใจที่จะปลูกไผ่กันเพิ่มหรือยังคะ?